ว้าว นี่น่ะเหรอห้อง วี ไอ พี อยู่ชั้นสองน่ะ หรูหราหมาเห่าเหมือนที่คิดเอาไว้เลย ของพวกเนี้ยระยิบระยับจนทำให้ตาของข้าละลายไปหมดแล้ว ที่รักเธอเลือกดูสิ มีของที่ฉันชอบไหม อืม พรรคอสูรเป็นแค่พรรคเล็กๆ หรือนี่ของพวกนี้ทำขึ้นมาแบบหยาบๆ ไม่เห็นจะมีอะไรโดดเด่น ท่านพี่เหวินซู ท่านดูปิ่นปักผมของจีซินสิคะ เนี่ยสิ นี่เป็นของที่ค่ายเจ้าของร้านหามาให้ข้าโดยเฉพาะเลยนะ สวยหรือเปล่าคะ เจ้าชอบมันก็ดีแล้ว เออ งั้นข้าอยากจะให้ท่านช่วยสวมมันให้กับข้าหน่อยนะคะ ได้ เออ ท่านพี่เหวินซู ท่านดีที่สุดเลย <laughs> เอ๊ะ ฟุบ นี่ นี่เจ้าทำอะไรนะ อะไร ข้าทำอะไรงั้นเหรอ ก็ปิ่นปักผมเนี่ย เจ้ายังไม่ได้ชำระเงินนี่ มันก็ไม่ได้มีเจ้าของสักหน่อย ทุกคนต่างเป็นลูกค้า เพราะงั้นข้าก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกของในร้าน นี่เจ้า รู้หรือไม่ว่าข้าเป็นใครน่ะ กล้าดียังไงมาแย่งของของข้าน่ะ เฮ้ย เจ้าต่างหากล่ะ ไม่รู้หรือไงว่าข้าเป็นใครน่ะ และ แล้วเจ้าเป็นใครล่ะ ถ้างั้นก็จงฟังให้ดีนะ ข้าคือ เดเนริส แห่งราชวงศ์เทเกเรียน เดเนริสแทมเบเรียน ที่หนึ่งผู้เป็นราชินีของแดนน่านรอยนาและปฐมบุตร นายแห่งเจ็ดอาณาจักร และผู้พิทักษ์แห่งดินแดน นายแห่งดราก้อนสโตน ราชินีแห่งเมียรีน คาลิซินีแห่งมหาทุ่งหญ้า ผู้ไม่มอดไหม้ ฮะ ฮะ ผู้ปลดด้วยตัวและมารดาแห่งมังกร เซียวอี้ซินยังไงล่ะ เออ was the เออเออเออฮะฮะฟังไม่ทัน รู้จักข้าหรือยังล่ะทีเนี้ย ยังไม่ได้บอกของที่แย่งจากข้าไปมาคืนอีกนะ นะนางบ้านี่ ที่นี่นะมันถิ่นของพรรคอสูรนะ แล้วข้านะเป็นถึงบุตรสาวของหัวหน้าพรรคนะ ถ้ากล้าทำให้ข้าไม่พอใจแล้วก็ข้าจะทำให้เจ้าออกจากที่นี่ไม่ได้แน่คอยดูสิ <laughs> จะไม่ลาใจหรือไง ที่เวลาเจอศัตรูหรือคนที่สู้ไม่ได้แล้วเจ้าต้องเรียกไอ้พ่อเข้ามาช่วยนะให้ตายสิ เถียงไม่สู้ก็เลยคิดจะเรียกพ่องั้นเหรอแหมแหมแหมข้าว่าเจ้ารีบกลับไปซบอกแม่ร้องไห้จะดีกว่านะ ทุกคนต่างเป็นผู้ฝึกฝนกันทั้งนั้น ยังไงก็ต้องวัดกันด้วยความสามารถอยู่แล้ว นี่นี่เจ้ากล้าดูถูกข้างั้นเหรอ คุณหนูเฟิงน่ะถึงจะเห็นอย่างนั้นก็เป็นถึงนักฝึกฝนระดับห้านะขอรับ กับผมว่านายหญิงรีบขอตัวเธอจะดีกว่านะ เฮ้ยไม่เลวนี่ แต่ว่าข้าว่าพวกเจ้าคงจะดูไม่ออกว่าข้าแค่อยู่ระดับสามแต่ว่าข้าจะไม่กลัวกัน วันนี้ข้าจะมาท้าทายคุณหนูไร้มารยาทอย่างเจ้า จะมาสั่งสอนเจ้าว่ามารยาทเป็นยังไง ได้ค่ะว่าเจ้าเป็นคนไปแย่งของเขาก่อนนะ ก็เอาสิใครกลัวกันยะ เฟิงเอ๋อมันก็แค่ปิ่นปักผมชิ้นเดียวไม่เห็นจำเป็นต้องเออไม่เลวเลยขอรับนายท่านท่านก็แค่กลับไปรายงานท่านหัวหน้าพรรค พวกเจ้าหุบปากนะ พรุ่งนี้ตอนเที่ยงบนลานประลองของพรรคอสูรข้ากับเจ้า มาประลองกันจนกว่าจะตายไปข้างนึง กลับ ข้าว่าท่านน่าจะรีบไปจากที่นี่เร็วที่สุดนะแม้พรุ่งนี้ท่านจะชนะหรือไม่ท่านก็ต้องเจอปัญหาใหญ่แน่ ท่านพี่เหวินซู เออ <laughs> ตาคนนั้นก็ดูเป็นคนดีไม่ใช่หรือไงนะอาหยุนถ้างั้นพวกเราก็เถ่าแกข้าก็ซื้อปิ่นปักผมชิ้นนี้ข้าขอรับ ว้าวนี่เจ้าซื้อมันจริงๆงั้นเหรอเจ้าชอบไม่ใช่หรือไงแล้วมันก็ไม่แพงด้วยอืมก็ได้ ไม่แพงปิ่นปักผมมันเนี่ยมีราคาตึกแปดหมื่นหินเจ้านะหลังจากสวมใส่แล้วยังจะได้รับการป้องกันด้วยเกราะเวทของระดับเนี่ยคงมีแค่พวกท่านแล้วแหละที่คิดว่ามันถูกนะ ตกลงแล้วสองคนนี้เป็นใครมาจากไหนกันแน่ถึงได้กล้าหาเรื่องพรรคอสูรพรุ่งเนี่ยมีเรื่องสนุกสนุกให้ดูแล้วสิ อะไรให้ข้างั้นเหรอ เออ ฟุบ ไหวข้าจะคืนเงินให้ทีหลังนะ ฟุบ อืมข้าคิดว่าท่านจะช่วยข้าใส่มาซะอีก มันคงเป็นไปไม่ได้หรอกเนาะเพราะพวกเราไม่ได้สนิทกันจะให้ท่านทำอย่างนั้นได้ยังไงนั่นถือเป็นการเตะอ่างเลยนะนั่นน่ะ เรียกคนอื่นว่าที่รักแบบง่ายแล้วแค่ช่วยใส่ปิ่นปักผมจะทำไม่ได้งั้นเหรอความคิดของแม่นางคนนี้เข้าใจยากจริงๆเรียนท่านลูกค้าทั้งสองถือเป็นของขวัญจากการซื้อปิ่นปักผมอันนี้ร้านของพวกเราได้จัดเตรียมห้อง วี ไอ พี ที่หรูหราไว้ให้พวกท่านแล้ว ขอเชิญพวกท่านพักผ่อนกันตามสบายไม่ต้องเกรงใจดีจังเตรียมห้องพักไว้พวกเราด้วย หรือว่ายายคุณหนูนั่นจะกลัวข้าหนีไปเหรอเรื่องนี้ข้าข้าน้อยไม่รู้ขอรับ <laughs> ข้าเดาถูกสินะ <laughs> ห้องฟรีนี่นะ ถ้างั้นพวกเราไปกันเถอะ อืมก็พอได้อะเนาะ ไปไปไปหาของกินและเครื่องดื่มที่ดีที่สุดมาซะถ้าเอาของไม่ได้เรื่องมาแล้วก็จะเสียหน้ายายคุณหนูนั่นแย่นะกะกะกะขอรับ นางช่างไม่กลัวตายจริงๆ อืมที่รักเหนื่อยแย่เลยนะคะกินเยอะๆนะมามามา ไม่มีคนอยู่แล้วไม่ต้องสนใจแล้วก็ได้นะ ชิเอางั้นเหรอน่าเบื่อจังเลยแฮะอืมถ้างั้นก็มาคุยกันในฐานะเพื่อนก็แล้วกัน อาหยุนท่านเป็นใครกันแน่ แล้วเจ้าล่ะ เป็นใครมาจากไหน ข้าเป็นแค่วีรสตรีแห่งแม่น้ำเจียงที่ต่อสู้เพื่อความยุติธรรม ข้าก็เป็นแค่ผู้ฝึกตนธรรมดาที่ผจญภัยไปทั่วก็เท่านั้น อืม วางใจเถอะนะ ข้าไม่ได้คิดจะสอบสวนอะไรท่านอยู่แล้ว ทุกคนต่างมีความลับกันทั้งนั้น ต้องเคารพความเป็นส่วนตัวของกันและกันใช่ไหมล่ะ แต่ว่าข้าคงต้องเตือนท่านไว้ล่วงหน้านะ เรื่องที่จะเกิดหลังจากเนี้ยอาจจะอันตรายสักหน่อย ข้าน่ะไม่กลัวหรอกนะ แต่ข้ากลัวว่าท่านที่เลเวลต่ำจะโดนลูกหลงเอาได้ คืนนี้ข้าจะคิดหาวิธีทำให้เสียงอึกกระทึก และดึงดูดความสนใจของผู้คน ท่านก็อาศัยจังหวะนั้นหนีไปก็แล้วกัน แม่นางเซียว ตอนนั้นที่เจ้าคิดแผนการปลอมตัว เจ้าไม่เห็นคำนึงถึงอันตรายเลยนี่ อืม แล้วทำไมตอนนี้ถึงเป็นกังวลล่ะ ตอนแรกข้าคิดว่าจะค่อยๆตามหาเหวินซูให้เจอ แต่นึกไม่ถึงสถานการณ์จะเปลี่ยนไปขนาดนี้ ตอนนี้คงทำได้แค่เผชิญหน้ากับยายคุณหนูนั้นตรงๆ อืม ถ้าจะให้สู้กับเหวินซูสักคนสองคนข้าก็พอไหว แต่ถ้ามากันทั้งพรรคอสูรข้ากลัวว่าจะปกป้องท่านไม่ได้น่ะ ตอนนี้รอบๆตัวเราคงเต็มไปด้วยสายของพรรคอสูรหมดแล้ว แม่นางเซียวจะเป็นคนที่มีจิตใจดียิ่งนะ ข้านับถือ แต่ว่าสีหน้าของเจ้าเหมือนกับกำลังเยาะเย้ยข้าอยู่เลยนะ ตอนที่เจ้าอาสาสมัครจะช่วยหัวหน้าโจรภูเขาตามหาเวนซู และพาข้าเข้ามาในถิ่นของพรรคอสูร เจ้าไม่ได้คำนึงถึงเรื่องนี้ไว้หรือไงกัน อืม สถานการณ์ที่เสียเปรียบได้ถูกล้อมด้วยอันตราย เรื่องมันมาถึงป่านนี้แล้ว จะมาเสแสร้งทำเป็นใจดี พยายามให้ข้าหนีไปตอนนี้ เจ้าไม่คิดว่ามันสายไปแล้วเหรอ นี่เจ้าว่าข้าเสแสร้งใจดีงั้นเหรอ หรือไม่ใช่ล่ะ ฮึท่านพูดถูก ถูกต้องแล้วล่ะ ข้าตั้งใจอยากจะให้ท่านอยู่ที่นี่ตั้งแต่แรก ถ้าคืนนี้ท่านหนีไป ข้าก็จะทำให้ทหารตามท่านไปเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ จากนั้นก็จะคอยแอบหนีไปตามหาเวนซู ไม่ว่าท่านจะเป็นหรือตาย มันก็ไม่เกี่ยวกับข้าอยู่แล้ว ข้าเซียวอี้ซินเป็นผู้หญิงที่มีจิตใจต่ำช้าแบบนี้แหละ <laughs> ไม่ว่าเมื่อก่อนหรือตอนนี้ก็เหมือนกัน กลัวหรือยังล่ะ แต่ว่าขอโทษด้วยนะ ไม่ทันแล้วล่ะ ตอนนี้ท่านต้องเชื่อฟังข้าเป็นเด็กดี จากนั้นก็ค่อยไป ไม่งั้นข้าจะให้ท่านมีชีวิตอย่างทรมานยิ่งกว่าการตายซะอีกนะ น้ำเสียงนี้เหมือนจริงเหลือเกินนะ แต่ว่านี่มันทำให้ข้ารู้สึกดีกว่าตอนที่นางทำตัวสุภาพอ่อนโยนซะอีก ถ้าหากจิตใจของเจ้าเป็นเช่นนั้น งั้นข้าขอตัวนะ <laughs> ฟิวฮะเขายิ้มอะไรน่ะ ทำไมมันเหมือนกับว่าเขาอ่านใจเราออกงั้นแหละ เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ เราคงคิดมากไปเองแหละ เฮ้ย อุตส่าห์ใจดีบอกให้หนีไปแล้วแท้ๆ แต่มาทำให้เรากลัวก่อนจากไปอีก การเป็นคนดีนี่มันยากกว่าการเป็นคนเลวอีกนะเนี่ย เพื่อป้องกันไม่ให้มีคนจับอาหยุนได้ เราจะต้อง เริ่มการแสดงครั้งยิ่งใหญ่ เอ็ด เสี่ยวเออมานี่ทีสิ มีอะไรให้รับใช้ขอรับคุณลูกค้า ข้าอยากจะ confirm หน่อยนะว่าค่าใช้จ่ายของข้าที่นี่ทั้งหมดเยคุณหนูนั่นเป็นคนออกใช่ไหม เออขอรับ คุณหนูบอกว่าต้องการให้ท่านอยู่ดีกินดี เพื่อเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับวันพรุ่งนี้ หรือความหมายก็คือให้ท่านดื่มด่ำกับอาหารมื้อสุดท้ายซะ อย่างนี้นี่เองเข้าใจแล้ว ถ้างั้นก็จะไม่เกรงใจแล้วนะ ถ้างั้นก็ไปนำตัวหนุ่มที่หล่อที่สุดของหอนางโลมมาที่นี่ข้าซะ คืนนี้ไม่เมาไม่ต้องกลับค่ะ What the เคยได้ยินแต่ผู้ชายไปหอนางโลม ไม่เคยเห็นได้ยินว่าผู้หญิงก็ไปด้วย แล้วก็นางมีสามีแล้วไม่ใช่หรือไงนะ สามีนางจะไม่ว่าเอาเหรอ มองอะไรยังไม่รีบไปอีก เออเออขอขอรับ แล้วก็นะ ข้าสนใจในตัวผู้ชายของยายคุณหนูคนนั้น ที่ชื่อเหวินซัวอะไรนั่นน่ะ ไปถามก็สิว่าคืนนี้ก็พอจะมีเวลามาดื่มกับข้าหรือเปล่า เออเออขอรับ แม่นางคนนี้เป็นใครมาจากไหนกันแน่ พฤติกรรมของนางแปลกชอบกลนะ ช่างเถอะ เราเป็นแค่คนรับใช้ แค่ทำตามคำสั่งก็พอ คือเรื่องอะไรก็ไม่เกี่ยวกับเราอยู่แล้ว ครึ่งชั่วโมงต่อมา <laughs> ความรู้สึกดีมันจังฟินเหลือเกิน <laughs> มาเลยพวกเจ้า ของขวัญจากเหล้าแก้วเนี่ย ข้าจะให้ทองสามร้อยสามสิบสลึง ขอบคุณนายหญิง เจ้าชื่อสิงเหลียนใช่ไหม เจ้ามาทำงานที่หอนางโลมนี้ก็เพราะหาเงินจัดงานศพให้กับบิดา ถ้างั้นข้าจะให้ทองเจ้าหนึ่งพันหกร้อยสิบสลึง จากนั้นค่อยเอาเงินไปไถ่ตัวเองซะ นายหญิงช่างเป็นผู้มีพระคุณแก่สิงเหลียนจริงๆขอรับ แล้วก็พวกเจ้าทั้งหลายมาเลยมาเลย ทุกคนจะได้รับทิปจากข้า อีกเดี๋ยวไปเอากับเสี่ยวเอ๋อแล้วกันนะ ทั้งหมดนี้คือความเอื้ออาทรของคุณหนู พวกเจ้าจะต้องขอบคุณพระกสูรเข้าใจไหม พูดตามข้านะ ขอบพระคุณคุณหนูพระกสูรจงเจริญ ขอบพระคุณคุณหนูพระกสูรจงเจริญ และที่น่าตื่นตาตื่นใจที่สุดก็คือเจ้ามาที่นี่จริงๆด้วย เหวินซู ยินดีที่ได้พบขอรับ การกระทำของท่านไม่เหมือนใคร ข้านับถือจริงๆ งั้นเหรอ ถ้างั้นเจ้าอยากติดตามข้าไหมล่ะ นายหญิง อย่าล้อเล่นสิขอรับ แหมแหมแหมล้อเล่นนิดเดียวเอง ข้ารู้อยู่แล้วว่าการที่เจ้ามาที่นี่คงเป็นเพราะคำสั่งของยายคุณหนูคนนั้นสินะ ยายนั่นน่ะไม่รู้ว่าข้ากำลังทำอะไรอยู่ ก็เลยส่งคนมาสอดแนม ข้าเข้าใจ ข้าเข้าใจ จะว่าไปไม่เห็นสามีของท่านอยู่ที่นี่ด้วย โอ้ยอย่าไปพูดถึงเขาเลยนะ เขาน่าถูกฉันขืนใจ ตอนนี้ก็นอนร้องไห้อยู่ในห้องอยู่เลย <laughs> แล้วก็เจ้าน่ะเหวินซู ข้าค่อนข้างถูกชะตากับเจ้า เอางี้ไหม ข้าจะให้โอกาสเจ้าสักครั้งหนึ่ง โอกาสที่จะช่วยชีวิตเจ้า เอ๊ะ เจ้าสามารถถามคำถามกับข้าได้หนึ่งข้อ และสามารถร้องขอบางอย่างได้หนึ่งอย่าง ขอแค่มันไม่มากเกินไป ข้าก็จะทำให้เจ้าสมปรารถนา เป็นไงล่ะ ตกใจใช่ไหม ท่านไม่ใช่เทพพระเจ้าสักหน่อย จะทำให้ข้าสมหวังได้ยังไง แหมแหมแหมพวกเราก็ต่างเป็นผู้ฝึกฝนที่เป็นสิ่งกันทั้งนั้นไม่ใช่หรอ อย่าบอกนะว่าเจ้ายังศรัทธาในลัทธิวัตถุนิยมนะ ในสายตามนุษย์ เทพพระเจ้าก็เหมือนกับมนุษย์ทั่วไปที่มีอำนาจทุกอย่าง เป้าหมายในการฝึกฝนของพวกเราทุกคนก็คือการฝึกให้เป็นเทพเจ้า หรือที่เรียกกันว่าเซียนไม่ใช่หรือไง เพราะงั้นไม่ใช่ว่าข้ายังไม่ใช่เทพเจ้า แต่ข้ายังไม่ทันได้เลื่อนขั้นเป็นเทพเจ้าต่างหากล่ะ และตอนนี้ข้าก็มีพลังที่จะแก้ไขทุกอย่าง เพราะงั้นบางครั้งเราจะขออะไรบางอย่าง มันก็ได้นี่นะ นายหญิง ทำไมท่านถึงมาที่นี่ล่ะ ช่วยคน ใครกัน แม่นางคนหนึ่งที่หน้าตางดงาม แต่ใบหน้ากลับมีปานอยู่นะ เอ๊ะ เออ ฝึบ นายหญิง ข้าอยากจะเตือนอะไรท่านอย่างหนึ่ง พวกเขานั้นแข็งแกร่งเกินกว่าที่ท่านจะจัดการได้ ข้าก่อตัว ปัง นางช่างหญิงยโสหญิงนะ กล้าดียังไงที่เงินของข้าในหอนั่งลมเลี้ยงแจกเงินให้พวกนั้นอีก น่าไม่อายจริงๆ ข้าคิดว่าเรื่องนี้มันมีบางอย่างแปลกๆ ถ้าต้องระวังให้มากขึ้นนะ ระวัง <laughs> นางนั่นอ่ะมันก็แค่เลเวลสามจะมาทำอะไรข้าได้ล่ะ พรุ่งนี้เป็นโอกาสดีที่จะทำให้ทุกคนได้เห็น ว่าถ้าหากมีเรื่องกับพรรคอสูรและจุดๆจะเป็นยังไง แล้วถ้าเกิดว่าแม่นางคนนั้นชนะขึ้นมาแล้วก็รับ จะปล่อยนางไปเหรอ <laughs> เรื่องนั้นน่ะเหรอ ข้าไม่เพียงแต่จะปล่อยนางไป แต่ทำให้นางได้รับผลประโยชน์หลายอย่าง เพื่อแสดงให้เห็นถึงความเอื้ออาทรของข้านะ แต่ว่าหลังจากที่นางออกจากถิ่นพรรคอสูรไป จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ก็ไม่มีใครรู้หรอกนะ แม่แม่แม่ท่านพี่เหวินซู พวกเรามาคุยเรื่องนี้ทำไมกัน อีกไม่นานก็จะถึงวันเฉลิมพระชนมพรรษาของท่านพ่อแล้วนะคะ พวกเราไปด้วยกันนะ ไปฉลองด้วยกัน แล้วก็ต้องขอบคุณท่านพี่ที่ทำให้พวกเราได้แมงป่องหิมะมา ท่านพ่อบอกว่าจะโชว์ให้ทุกคนได้เห็นในงาน งานเลี้ยงครั้งนี้จะมีคนเข้ามาร่วมเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นนักปรุงยาพิษ นักปรุงยารักษา คงจะคลึกครื้นน่าดูเลยค่ะ ถึงตอนนั้นท่านพี่ก็คุยกับท่านพ่อเรื่องจะมาสู่ขอข้าเป็นไง สู่ขอเจ้าเหรอ แต่ว่าข้านั้นเกิดจากครอบครัวยากจน โถท่านแล้วก็ท่านทำให้พวกพรรคอสูรได้รับแมงป่องหิมะมาอยู่ในครอบครอง ทำให้พรรคของพวกเราทำยาเม็ดพื้นฐานระดับห้าขึ้นมาได้ แล้วก็นะความในใจของข้าท่านยังไม่รู้มันอีกเหรอ เรื่องนั้นข้าเข้าใจแล้ว ข้าจะคุยเรื่องนี้กับท่านหัวหน้าพรรค ฟิว เอ๊ะ เอ๊ะ กลับมาแล้วเหรอ ท่าน อย่าเสียงดังสิ ไม่งั้นน่ะถึงเซียวอินได้ตายแน่นะ แต่ท่านทำไมถึงได้ ที่นี่คือจุดศูนย์กลางประตูใหญ่ของภาคอสูรท่านเข้ามาได้ยังไง <laughs> ความลับทางธุรกิจน่ะ แน่นอนว่าข้าใช้วิชาล่องหนแอบเข้ามานะสิยะ แต่ข้าบอกเจ้าไม่ได้หรอกเจ้าหนุ่มน้อย เจ้าพูดเรื่องอะไร เซียวซินคือใคร ข้าไม่เข้าใจ แม่แม่แม่วินซูเอ๋ย พวกเราจะมาคุยกันแบบซื่อสัตย์ไม่ได้หรือไง เมื่อกี้ข้าได้แอบตามเจ้าไปแล้ว รวมถึงตอนที่เจ้าคุยกับคุณหนูนั่นในห้องด้วย ข้าแอบฟังอยู่ในห้องนั้นด้วยนะ และแน่นอนข้าก็เห็นท่าทางแข็งกระด้างที่ไม่ค่อยเต็มใจของเจ้าด้วย เมื่อต้องมาเจอหน้ากับผู้หญิงคนนั้น ฝีมือการแสดงไม่ผ่านนะจะบอกให้ <laughs> การจะแกล้งทำเป็นชายหนุ่มที่หลงรักสาวที่ตัวเองไม่ได้รักจนหัวปักหัวปั๊มนี่มันคงจะเหนื่อยมากสินะข้าเข้าใจ ท่านบอกว่าเสี่ยวซินกำลังมีอันตรายเหรอ ไม่แสดงต่อแล้วเหรอ ท่านช่วยบอกข้าได้ไหมว่าก่อนหน้านี้และต่อไปมันจะเกิดอะไรขึ้น นางเซียวซินนั้นนางคิดถึงเจ้าจนแทบใจจะขาด คิดว่าเจ้านั้นตายไปแล้ว และในตอนนั้นเองนางก็ได้รู้ความจริงว่าเจ้ายังไม่ตายและยังกลายมาเป็นคนรักของลูกสาวหัวหน้าพรรคอสูร เพราะงั้นนางก็เลยตัดสินใจที่จะมาพรรคอสูร ไม่ได้ บอกให้นางหนีไป จากนางมาที่นี่แล้วก็จะต้องตายด้วยฝีมือของหัวหน้าพรรคเป็นแน่ สิ่งที่ข้าทำมาทั้งหมดก็จะสูญเปล่านะสิ ในตอนนั้น อุ๊ยอุ๊ยเริ่มเล่าเรื่องแล้วเหรอ ได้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 เลย โชคดีที่ข้ามีเมล็ดทานตะวันติดตัวมาด้วยนะเนี่ย เล่าเลยเล่าเลย เอ๊ะเอ๊ะ วันนั้นที่พ่อของเซียวซินได้เรียกข้าไปคุยกับเขาที่หน้าผา เจ้าหนุ่มไม่มีหัวนอนปลายเท้า นี่เจ้าคิดจะมารักกับลูกสาวสุดที่รักของข้าจริงเหรอ ตั้งแต่เด็กเธอก็ถูกข้าเอาอกเอาใจมาตลอด แน่นอนว่านางยังไม่รู้ว่าปานบนหน้าของนางนั้นทำให้หลายคนไม่ชอบ ผู้ชายทุกคนล้วนคิดว่านางเป็นสัตว์ ข้าว่าเจ้าเองก็คิดเหมือนกัน ท่านลุงเจิง ข้ารักเซียวซินจากใจจริง เจ้ารักนางเพราะนางเป็นนางจริงๆ หรือว่ารักนางเพราะนางเป็นลูกสาวของข้ากันแน่ ข้าอยากจะแต่งงานกับนางจริงๆ และไม่ใช่เพราะรูปลักษณ์ภายนอกใดๆของนาง แต่ข้ารักนางที่นางเป็นนาง ถ้าว่าท่านไม่เชื่อข้า จะตามข้ามาก็ได้ ข้าจะพาท่านไปดูสิ่งที่ข้าได้เตรียมให้เป็นสินสอดให้กับเซียวซิน สัตว์ระดับสูง แมงป่องหิมะ